วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการสื่อเชื่อม การปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมคือภูมิปัญญา การคิดเพ้อฝันให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนตามตนเองคือความโง่เขลา หนึ่งจุดสอง การเกิดและการตายมีจำนวนที่แน่นอน นี่คือกฎธรรมชาติ เจริญเติบใหญ่ เจริญเติบใหญ่หมายถึง เมื่อสรรพสิ่งกำเนิด การหมุนเวียนผ่านฤดูทั้งสี่ และการผลัดเปลี่ยนกันของหยินและหยาง ทำให้สรรพสิ่งมีพลังงานมากยิ่งขึ้น พลังจากธรรมชาติ หล่อเลี้ยงให้เจริญเติบโต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผลงานของมนุษย์เท่านั้น ดังนั้น ความสำเร็จหนีไม่พ้นความพยายามของส่วนบุคคล ทั้งยิ่งหนีไม่พ้นการหล่อเลี้ยงของโอกาส ชัยภูมิ และมากความสามัคคีของผู้คน การปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมคือภูมิปัญญา การคิดเพ้อฝันให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนตามตนเองคือความโง่เขลา ให้สมบูรณ์และคงอยู่ ให้สมบูรณ์หมายถึง สรรพสิ่งล้วนต้องมีที่อยู่อาศัย จึงจะอยู่ได้อย่างสงบสุข และเจริญรุ่งเรือง ในกระบวนการเจริญเติบโต เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีสภาพเบี่ยงเบนไปบ้าง ต้องมีคนใช้ทางลัด หรือเดินทางผิดบ้าง แต่เมื่อขาดเต๋าย่อมมีคนช่วยน้อย ขาดคุณธรรมจึงประสบเคราะห์กรรม เต๋าที่ยิ่งใหญ่จะไม่บังคับใครโดยตรง แต่จะอาศัยเหตุการณ์มาทำให้ทุกคนหวนคืนสู่วิถีที่ถูกต้องเอง โดยไม่ถือครอง โดยไม่ถือครองหมายถึง สรรพสิ่งมีเกิดมีดับ หากเกิดจากไร้รูป จะกลับสู่ไร้รูป การเกิดและการตายมีจำนวนที่แน่นอน นี่คือกฎธรรมชาติ เต่าไม่เคยหยุดเป็นผู้ให้ และถนอมรักสรรพสิ่งมาตลอด ให้สรรพสิ่งมีอายุขัยแล้ว ยังให้สิ่งนั้นพลิกผันได้ด้วย โดยไม่มีการแบ่งแยกความสนิทชิดเชื้อแต่อย่างใด การกลับสู่ไร้รูปที่ว่านั้น มิใช่สูญหายไปอย่างสิ้นเชิง แต่เป็นเพราะรวบรวมพลังได้ไม่พอ ดังนั้นจึงสลายตัวจากรูปแบบเดิมไปเป็นอนุภาคที่ยิ่งลี้ลับลึกซึ้ง จากนั้นรวมตัวกันเป็นรูปแบบใหม่ตามโอกาส เช่นเดียวกับน้ำที่ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส จะจับตัวเป็นน้ำแข็ง หากอุณหภูมิเกินหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส จะกลายเป็นอากาศธาตุ และหากเกิน สามพัน องศาเซลเซียส น้ำจะแยกตัวเป็นไฮโดรเจน และออกซิเจนโดยตรง เต๋าคืออนุภาคพื้นฐานที่สุดที่เป็นองค์ประกอบของสรรพสิ่ง เต๋าเป็นอมตะไม่ดับสูญ ดังนั้นชีวิตจึงไม่มีวันดับสูญ เพียงแต่รูปแบบการรวมตัวจะเปลี่ยนไปตามคุณธรรม ส่วนที่เหลือจากระยะการเดินทางครั้งก่อนหน้านี้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก